เราอ้าว
เท่าไหมวะไม่เท่า
โอ้โหไม่ช่วยเลย สามน้ำเงินแล้วเฮียสอง
เขาสนุกนะ เขาเขาจะตัดนั่นแล้วเขามีสามด้วย ต่อไป
โอ้โหลูกนี้ลงอ่ะเย็ดเท่ลงสองลูก ยากมา
เฮ้ยจังหวะ
คุณไม่ได้ยิงวะ
จังหวะมันเป็นเลขาคณิต
ลงที่สองลูก พี่เป็นห้า ชมพูว่ายากแล้วขาวยังลงอยู่ โอ้โหเฮียต๋องแม่งมาเหนือชั้นเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ปามโอ้โหสุดยอด
เขาบอกว่าเหนือชั้น เหนือชั้นหมายความว่า
โดนป่ะ เหนือชั้นกว่า
เราชนะ
โอ้โหกิ๊กกักกุ๊กกิ๊กหลังไม่ได้ แก เซฟมาก เฮ้ยมาแล้วเว้ย ความเก่ามาแล้ว
เฮ้ยยาวเลย ยาวเลย มันต้องยาวไปเรื่อยๆจนกว่า เออ เฮ้ยเลย
เฮ้ยต๋องยังให้โอกาสผม
เฮ้ยกันดิ ได้
โอเคเซฟนะ โดนไปแค่ต๋องเนี่ยมันทุกทีตั้งแต่ลีกที่แล้วแล้ว โอ้โหเจ้า
เยี่ยม
อย่าไปเช็ดไปเช็ดอีกนะ
เฮ้ย นี่มันคิวดีหรือมันอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮียต๋องมาแนวสู้เหมือนผมเลยว่ะ
ใช่สายตาใสเลย
ไงวะโอ้โหสนิทชิบหายแล้ว
น้ำขยะอีกแล้ว
อะไรแข่งลูกยาวๆสามลูกติดลงสามลูกติด
เกมใช้สมองวิ่งด้วย โอ้โหวางเกิน ลูกคนได้ไม่ได้
แย่เลย
เฮ้ยเฮียสองเป็นไปได้ไงอ่ะ เป็นเหลือเชื่อเนาะ มันไม่น่า
แข่งก่อนไม่แข่ง ไม่ไรเอาไป
โอ้โหตั้งแล้ว ไปเลย สองศูนย์สองเท่าเลย เฮ้ยได้น้ำเงินพอดี หก สำคัญลูกนี้แหละ หกบวกหกบวกแปดเป็นสิบสี่ เป็นยี่สิบหกอะ สิบสี่บวกสิบสองยี่สิบหก โอ้โห ผมต้องการหกลูก ผมต้องหกลูกถึงชนะ โอ้โหเข้าลูกอีกไม่มีอะไรดีเลย ชีวิต โอ้โห อันนี้
ลุกกลับ
อ่ะผมต้องการหกลูก โอ้ อ่ะลูกที่หนึ่งของผมมา
อ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวสกัด
ไม่มีโลอีกโอ้โหเย็ดเป็ดไอ้
โอ้มีเย็ดเป็ด เอา ก็ที่เท่ก็เอาเท่ก็เอา นี่มีลูกยังนะเนี่ย
อ๋อเสร็จไปแล้ว
ไม่มีหลังน้ำตาลไป
เอ๊ะกัดปากแล้วบอกว่า
เท่ก็เอาเป็ดก็เอา เอาตามอารมณ์เลยลุยกัน
ชมพูถึงนะ
เฮ้ยชมพูลงละ ประมาณนั้นที่คน
เอาได้หนึ่งลูกครับ โอ้โหไม่เอาอีกมองกลับไปโอ้โหรอด
ไม่ใช่โทรไลน์ของพี่บอลชัย พูดไม่พ้อง
เฮ้ยมีกฎนี้ด้วยเหรอ
ไม่ได้ ไม่ได้ทำให้พี่หัวเราะ ไอ้เหี้ยก็ เออมันก็เป็นแบบเขาเรียกว่าช่วงเขาเรียกเขาเรียกสบถนะ แค่เราแบบเราแบบขับรถนะ ก็เป็นอย่างเงี้ย ตอนนี้มันออกมาในเกมสนุก
โอ้โหนิดเดียว
ใช่ใช่
โอ้โหไม่น่าไซส์เลยอ่ะ โอ้ เอาเข้ามาแล้ว
อ่า
เอา เฮ้ยอ่ะ
นี่นิดเดียวนะ
อ้าวเรียบร้อยเลย ดีกาแล้ว โอ้โห เออ
ขอโชว์หน่อยไหม
ตั้งโชว์เลยครับ โอ้โห ลีกาผมเปิด ผ่านเลยตั้งโลกครับ